เห็นมีดราม่าปั้นข่าวโต้ข่าวเต้าข่าวกันใหญ่โตว่า นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเดือดใส่นักข่าวหรือว่าทะเลาะกับนักข่าว ตามที่ปรากฏอยู่ในหน้าสื่อเมื่อสัก 2-3 วันที่ผ่านมานี้ คลิปนี้ผมอยากจะชวนพวกเราดู อดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ที่มีลักษณะคล้ายๆกับว่าทะเลาะกับนักข่าวด้วยนั่นแหละ แต่ก็แปลกใจว่าในสมัยนั้นนักข่าวผู้สื่อข่าวก็น่าจะเป็นชุดเดิมที่มีปัญหากับนายกรัฐมนตรีแพทองธารตอนนี้ สมัยตอนที่ถูกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวีนใส่ก็ไม่เห็นเป็นข่าวไม่เห็นดราม่าไม่เห็นเดือดร้อนอะไรกันนักหนา แต่พอมาถึงตอนนี้ทำไมปั่น เต้าข่าวดราม่าขิงบูลลี่อยู่ได้ คลิปนี้ก็เลยอยากจะให้พวกเราย้อนกลับไปดูอดีต ที่ผู้สื่อข่าวปะทะคารมกับอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่ามีลักษณะอย่างไร บอกก่อนนะครับว่าที่เอาคลิปนี้มาให้ดูไม่ได้มีประสงค์ที่จะทำให้ทะเลาะกันครับ แต่อยากจะให้หวนดู ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาว่าผู้สื่อข่าวกับ นายกรัฐมนตรีนั้นมีลักษณะพฤติกรรมที่ว่านี้ต่างกันเหมือนกันแตกต่างกันอย่างไร อยากให้ดูคลิปนี้ครับ ผู้สื่อข่าวกับ อดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดูแล้วฟังแล้วพิจารณาตัดสินเอาเองก็แล้วกันนะครับ ว่าผู้สื่อข่าวเป็นเทวดา หรือว่าผู้สื่อข่าวสติฟั่นเฟือนหลงลืมง่ายๆครับ
ก็สั่งไปที่ผมสั่งนี่คือนโยบายไงแล้วไอ้บ้า ผมสั่งเนี่ยนโยบายหมดจะมาถามนโยบายผมนโยบายกระทรวงไอ้ที่เขาทำทุกวันนี่ผมสั่งเข้าใจยัง
โง่ก็ไปหาเองคำตอบอะ เธอฉลาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวถ้าใครจะถ่ายรูปใครจะสอบถามปัญหาการเมืองความขัดแย้งถามใครคนนี้นะ อะไรวะ ไม่ต้องมาต่อปากกับฉันหรอก ต่อปากต่อคำก็ไม่ได้ก็ออกไปข้างนอกรถ ใครพูดเมื่อกี้เนี่ยวันนี้ไม่ได้ทำตอบมา
ทำแต่ว่ามันต้อง
แล้วยังไงล่ะจะให้ทำยังไงตอบมาเธอเป็นรัฐมนตรีป่ามั่นคงตอบมา
ก็ต้องแลกเปลี่ยนการข่าวกับอันนี้ในรูปที่รูปแบบที่มันมากขึ้นไง
อ๋อ เขาทำอยู่แล้ว แต่มันยังไงอ่ะ
มันยังเกิดอยู่ไงในประเทศอื่นน่ะ
เอ้า แล้วประเทศอื่นเขาเกิดไหมล่ะ
เกิดเนี่ย
เขาเข้มแข็งกว่าคุณไหม
เดี๋ยวมันจะมาบ้าน
เข้มแข็งกว่าประเทศไทยไหมเกิดไหม แล้วคุณเข้มแข็งก็ยังตีกันอยู่ไม่เป็นเรื่องอยู่เนี่ยแล้วจะให้รัฐบาลมาแข็งแรงเข้มแข็งว่ามาตรการคุณยังไม่รักกันเองเลย ให้ผมทำอะไรให้อะไม่ต้องทำหรอกไม่รู้ทำเพื่อใครเหมือนกันอ่ะ เข้าใจซะบ้างสิ มาตรการความมั่นคงเขามีตั้งหลายอย่างหนึ่งก็เพิ่มประสิทธิภาพให้ การกำลังพล เพิ่มเทคโนโลยีเพิ่มอุปกรณ์เพิ่มการศึกษาเล่าเรียนการแลกเปลี่ยนการข่าวเขามีทุกระดับเขามีทุกประเทศการเรื่องมูลทางด้านการข่าวกรอง เขามีประชุมตลอดเวลามาเนี่ย ข้อมูลเขาก็มีแต่มันจะมาแฉทุกอันได้ไหมล่ะ ไม่ใช่วันนี้ปรับแผนปรับแผนบ้าอะไรมันปรับทุกวัน แผนมันคือเป็นแผนหลักการของแผนก็คือความร่วมมือ คนเครื่องมือเทคโนโลยี อุปกรณ์กฎหมาย อะไรกัน อะไรล่ะความร่วมมือกับนานาประเทศเขาทำมาตลอดอยู่ในหลักการในยุทธศาสตร์
ทำไมอะเมื่อวานก็ถามแล้วไง กดดันใคร กดดันใครเรียกมาเข้าใจเรียกมาทำใจเรียกมากดดันเขาทำไมเรียกเขามาทำอะไรเขาล่ะไม่รู้ก็แล้วแต่ให้ฝ่ายความมั่นคงเขาพิจารณาดู นะที่เรียกมาแล้วค้างคืนเนี่ยเปลืองข้าวด้วยนะ ไม่ได้อยากให้อยู่หรอก ทำไมล่ะจะไปเชิญที่ไหนจะเชิญที่ร้านค้าหรือไง หรือไปเชิญในตามส้วมห้องน้ำหรือไงก็เชิญที่บ้านดิ ฮะ ว่าร้านค้าก็ตรงไหนเจอตรงไหนก็เชิญตรงนั้นน่ะไหนคนตรงไหนไหนบอกมาไอ้แถวนี้ว่าไง อึดอัดหรือเปล่า อึดอัดหรือเปล่าพลเรือนอึดอัดหรือเปล่าพลเรือนอึดอัดไหม ถามคนจนเขาดิเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ยเขาประชุมกันเป็นชั่วโมงเนี่ยเรื่องอะไรมาเรื่องคนจนทั้งนั้นเรื่องประเทศทั้งนั้นไม่ได้เรื่องอำนาจผม ไม่ใช่ไอ้พวกบ้าอำนาจ เฮ้ยเข้าใจกันทันทีมันจะหาเรื่องอยู่นั่นแหละเมื่อวานทีแล้วโมโหนะไอ้คนถ่ายรูป มันถ่ายได้ไงผมก็ทำนิ้วผมไปเรื่อยไอ้หาถ่ายออกมาถ่ายทีว่าผมไม่ชี้ทีโน่นนี่ เนี่ยเขาเรียกว่าจิตใจมันต่ำไง ด่าที ไม่กลัวแล้วอ่ะด่าแกทำไม ขนาดอำนาจอย่างนี้มันยังท้าทายแบบนี้แล้วถ้ามันไม่มี กฎอัยการศึกมันจะเกิดอะไรขึ้นกว่านี้รู้ไหม รู้ทั้งนั้นแหละ แล้วอยากให้เป็นอย่างนั้นไหมล่ะอยากเหรออยากผมรู้ท่านอยากถามทุกวันอยู่เนี่ย เหนื่อยอะไรแล้วก็ได้ขายข่าวไง ไปเรียกมาอีกคุณพิชัยอีกคนนึงตอนไปรัฐมนตรีไม่เห็นทำเนี่ย ความเห็นอย่างคนอย่างนี้ไปทั่ว กับพิชัยอะไรแล้วมันตีใครล่ะพูดอะไรรัฐบาลต้องอย่างนี้อย่างนั้นต้องอย่างนี้แล้วพลังงานมีปัญหาแค่ไหนตอนเนี้ย แล้วเป็นมาแล้วทำไมตอนนั้นไม่ทำอ่ะ ผู้นี้คือต้องมาชี้แจงผมว่าแล้วทำไมไม่ทำ ตอนเป็นอยู่ทำไมไม่ทำ แล้วเขาควรทำไหมล่ะ เขาควรทำไหมเขาควรใส่เสื้อแดงทุกอาทิตย์ควรไหมมีที่ไหนเขาชวนไหมล่ะอ่ะแล้วมันเพื่อมุ่งหมายอะไรล่ะ มันสร้างสรรค์ประโยชน์อะไรไหมเธอตอบฉันมาที่เล็กตอบมา อ้าวจะไม่รู้โธ่ อ่ะทำไมไม่มีคันโดนลงใส่เสื้อสีเหลืองสีแดงสีฟ้าไม่มีเหรอ ทำไมไม่มีอ่ะทำไมมีแต่สีแดงอ่ะ ทำไมตอบมาดิ ก็รู้อยู่จะมาถามส่งเดชอยู่นั่นแหละ ไม่มีแสดงฮะไม่ได้ต่างนี้มาตลอดผ่อนผันมาให้ตลอดแล้วไม่ต้องมาตอบไม่ต้องมาถามแบบนี้ เอ้า ทำไมอ่อนมาก็บอกโอ้ยไม่ได้เรื่อง พอเข้มขึ้นก็โมโห เอาแต่ มันจะให้เป็นยังไงวะไม่ใช่ผมเป็นยังไงถามดิ เป็นไปตามสถานการณ์นั่นแหละผมว่าอย่างเงี้ย ไม่ถืออะเธอถือว่าไงล่ะเธอสรุปมาที่ ไม่กลัวละรำคาญ มีอะไร ฮะ ก็ออกมาพูดก็เรียกหมดอะ
ท่านนายกคะวันนี้มาเรื่องกระทรวงเกษตรอะค่ะ
แล้วไง
เรียนถามว่ามาตรการต่างๆที่มีการกระตุ้นออกไป